ปูกระเบื้องกันหน้างาน ปูไปปูมาเฮ้ยสั่งมาน้อยไปว่ะหรือว่าใช้เศษเยอะ กระเบื้องหมดก็เลยต้องไปหากระเบื้องเนี่ยเอามาต่องาน พอหามาเอามาต่องานปุ๊บสี รหัสเดียวกันแต่ดันเพี้ยน เกิดจากอะไรแล้วเรามีวิธีสั่งยังไงให้มันต่องานกันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน สวัสดีครับพวกผมตากับรถปวดกบาลงานก่อสร้างครับปัญหาโลกแตกนะปัญหาเนี้ยให้ช่างเหมาเฉพาะแรงกระเบื้อง แล้วเดี๋ยวเราซื้อของกระเบื้องมาเองเสร็จแล้วพอซื้อของกระเบื้องมาเองเนี่ย กะไม่ค่อยถูกหรือช่างก็บอกเลขมาขาดบ้างเกินบ้างไอ้เกินนี่คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ขาดเนี่ยมีปัญหาต้องไปซื้อมาเพิ่ม คราวนี้ไปซื้อมาเฮ้ยรุ่นก็รุ่นเดียวกันรหัสย่อยของรุ่นก็รหัสเดียวกันโค้ดสีอ่ะสมมุตินะเนี่ยยกตัวอย่างอันที่จะเอามาคุยก็คืออ่ะสี ivory สีงาช้างก็เป็นสี ivory เหมือนกัน แต่พอเอามาปูต่อกันเอ๊ะ ทำไม มันถึงคนละสีในวงการก่อสร้างเนี่ยเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆว่ากระเบื้องเนี่ยเวลาเผา ขนาดหัวเตากับท้ายเตาเนี่ยสีมันยังต่างกันเลยอะไรแบบนี้นะครับ มันยิ่งคนละล็อตกันเนี่ยมันก็จะยิ่งมีความเพี้ยนสูงซึ่งประสบการณ์ในการทำงาน ก่อสร้างแล้วก็ ซื้อกระเบื้องปูกระเบื้องมาเนี่ยนะ เรื่องนี้แม่งจริงนะครับ ขนาดพอร์สเลนที่เป็น60x60อะที่เราเห็นแบบ เกลือๆอะสีครีมออกครีมออกโทนเทาอย่างเงี้ยที่เกลือๆอะ ไอ้พวกนั้นน่ะ ขนาด เราไปวันนึงไปโฮมโปรวันนึงไปบุญถาวรวันนึงไปบ้านบิยอนนะ ไปมองมองมอง ก็เห็นว่ามันโทนเดียวกันเฉดเดียวกัน ก็มองมาเป็นปีละเดินผ่านปีหนึ่ง2 ปีก็เห็นมันก็มีอยู่แต่เฉดเดียวเฉดเนี้ยเชื่อไหมตอนซื้อมาใช้จริงๆเวลาขาดแล้วไปซื้อมาเติมแม่งยังไม่เหมือนกันเลยนะครับมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวิธีดูแบบนี้ดูนะอย่างยี่ห้อที่ผมจะเอามายกตัวอย่างเนี่ยขออนุญาตยกของคอตโต้นะแต่ว่าแต่ละยี่ห้อ มันก็จะมีตัว คุณลักษณะที่เป็นตารางเนี่ย บอกอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้นะครับแล้วแต่แต่ละยี่ห้อแต่ก็จะมีข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยคล้ายๆกันแหละยกตัวอย่างนะครับเช่นตัวนี้ เราดูอันนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอ่านง่ายนะ มันไม่ได้กลับหัว อย่างนั้นเนี่ย ก็เป็นแบบเป็นชื่อรุ่นเนาะเนี่ยเห็นปะ product name เป็นชื่อสินค้านะครับ View Ivory แบบนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวพิมพ์ ซึ่งไม่ต้องงง มันคืออันนี้แหละ แต่เขาพิมพ์มาช่องไฟมันไม่ได้กันนะเห็นป่ะเฉดสี เห็นไหมอันนี้สำคัญ144อันนี้นะ <laughs> ที่เป็นปัญหา View Ivory จ้ามา141ไม่เหมือนนะ138 145ก็ไม่เหมือน ต้อง144ต้อง144มีเกรด มีขนาด มีวันที่ผลิต เวลาผลิต แบบนี้ เอาง่ายๆ ถ่ายรูปตัวนี้ไว้ แล้วก็ไปหาเอาให้มันตรงให้มันเหมือนทุกตัวยิ่งดี นึกออกปะแต่อย่างน้อยถ้าตัวหลังไม่เหมือนเนี่ยตัวนี้ต้องเหมือนแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเหมือนหมด เข้าใจว่าน่าจะเหมือนหมดไม่เคยทดสอบเหมือนกันแต่เข้าใจว่าน่าจะเหมือนหมดเนาะแบบนี้ เพิ่มทริคให้อีกนิดนึง เวลาจะสั่ง ถ้าดูแล้วคิดว่ากะแม่นพอสมควร เผื่อไปเลย กล่อง2กล่อง3กล่องส่วนมากเขาก็คิดกัน 3% 5% อย่างเงี้ยเผื่อไปก่อนเลยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กนะครับ หรือถามเอาให้ชัวร์ว่าเฉดเนี้ยยี่ห้ออื่นอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเฉดนะ ว่าเฉดเนี้ยเหลือกี่กล่อง ขอเบอร์น้องที่เราไปซื้อเอาไว้โฮมโปรบุญถาวรบ้านบิยอนขอเอาไว้ ถ้ามันเหลือเยอะอาจจะสั่งพอดีพอดีเผื่อนิดหน่อยพอแล้วโทรเช็คน้องเขาเรื่อยๆเฮ้ยน้องอันนี้เช็คให้หน่อยว่ามันยังเหลืออยู่หรือเปล่ามันยังเหลืออยู่หรือเปล่านึกออกปะถ้ามันเหลืออยู่อุ่นใจถ้ามันเฮ้ยพี่มันจะหมดแล้วมีล็อตใหญ่เข้ามาเหลืออยู่ไม่กี่สิบกล่องเองอะรีบวัดหน้างานอีกรอบนึงช่างปูแล้วเหลือเท่าไหร่ต้องการอีกเท่าไหร่เอาเน็ตเลยเอาเผื่อบีกรีบสั่งกลับเข้ามาหน้างานนึกออกไหมแล้วก็เวลาเลือกว่าเราจะใช้ปูอ่ะเราอยากใช้สีนี้ลายนี้เราก็ลองเช็คดูว่าเอ้ยก็มันเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนถ้ามันเฉียวๆอย่างเงี้ยมันก็น่ากังวลนะก็อาจจะไปเปลี่ยน pattern กระเบื้องเอาเนาะอาจจะไปผสมกับตัวอื่นตัดเป็น border หรืออะไรเพื่อให้มันแบบเหลือพอชัวร์ๆแล้วเราก็เหมาหมดเลยก็ว่ากันคราวนี้อีกนิดนึงคือเวลามันหมดแล้วมันเช็คยังไงเช็คที่ไหน อย่าง ทุกยี่ห้อนะ เวลาจะเช็คเนี่ยก็คือไปเช็คที่ไปซื้อแหละ ถ้ามันเป็น Modern Trade เขาก็จะ ไปเช็คกับData Center ของเขาก็คือในคอมตรงเคาน์เตอร์เขานั่นแหละพูดได้ง่ายเขาก็จะเช็คดูว่าเฮ้ยเฉดเนี้ย ของที่ ลาดกระบังหมด แต่มีอยู่ที่รัชดา มีอยู่พระราม2นึกออกไหม เขาก็จะบอกมีอยู่กี่กล่องถ้าเรารีบก็ไปเอาเอง หรือไม่ก็อีก 2-3 วันให้เขาจ่ายเงินไว้ล็อกเอาไว้แล้วให้เขามาส่งแบบนี้ก็ได้หมดนะครับทั้งโฮมโปรบุญถาวรบ้านบิยอน อะไรแบบเนี้ยไอ้พวก Modern Trade อะส่วนมากได้หมดเนาะก็บอกไว้เป็น trick เป็นไอเดีย จะได้รู้แล้วก็จะได้ไม่งงจะได้ไม่สั่งมาแล้วแบบ บางทีช่างก็ไม่รู้นะครับช่างแกะมาแล้วก็มันก็คล้ายกันแล้วก็ปูหมดไปกล่อง2กล่องแล้ว สังเกตถึงเพิ่งเห็น เรื่องจริงนะเรื่องจริง คือปูแล้วแบบพอสังเกตแล้วถึงเพิ่งเห็นเนาะก็ระวังกัน มีความสุขกับงานก่อสร้างครับผม แล้วพบกัน